ย้อนกลับไปสักประมาณสิบแปดปีก่อน ก็ด้วยความที่ผมเป็นเด็กเนาะช่วงนั้นก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ก็ จะชอบฟังเรื่องผีเรื่อง ลี้ลับอะไรหลายๆอย่างซึ่ง ถ้าเราจะหาเรื่องลี้ลับ เรื่องพูดผีวิญญาณเนี่ยเราต้องไปถามกับคนแก่ คนเฒ่า ซึ่งวันนั้นผมก็ได้นั่งถามป้าว่าป้า ป้าจากที่ป้าเคยเล่าให้ผมฟังว่าป้าเป็นคนที่ไม่กลัวพงไม่กลัวผีแล้วป้าเคยเจอบ้างไหม ป้าก็เลยเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปต่อนะฮะจากเรื่องของป้านะ ย้อนกลับไปต่ออีกประมาณ สี่ห้า ปี ช่วงนั้น เป็นช่วงฤดูที่ คนต่างจังหวัดคนอีสานบ้านเรา ก็ ช่วงเขาเรียกช่วงเห็ดออก เห็ดงอกนะ ซึ่งคนอีสานบ้านเราเนี่ยถ้าไปหาตอนกลางวันเนี่ยมันค่อนข้างจะหาเห็ดมองส่องเห็ดดูยาก เพราะว่าใบไม้อะไรมันจะปกคลุมเห็ดจนเรามองไม่เห็น แต่ถ้าไปตอนกลางคืนซึ่งจะใช้ไฟฉายส่องมันจะสามารถมองเห็นขาเห็ดได้ ซึ่งขาเห็ดมันก็จะสะท้อนกับแสงไฟ วันนั้น ป้าก็ได้คุยคุยกับ เพื่อนๆ ของป้าแกว่าเออคืนนี้ไปส่องเห็ดกัน เห็นบ้านข้างๆเขา ไปส่องมาเขาได้มาคนละตะกร้าสองตะกร้าได้เยอะอยู่ ป้าก็เลยชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแกไปก็รวมแล้วกันไปกันสี่ห้าคน ก็พากันไป ไปป่าเนี่ยป่าก็จะเป็นติดติดหมู่บ้านแหละ เป็นป่า ตอนนั้น ยังไม่เป็นป่าอนุรักษ์ตอนนี้ก็เป็นป่าอนุรักษ์ไปแล้ว ทีนี้ ก็เลยพากัน ขับมอเตอร์ไซค์ไป ก็คือพอไปถึงป่าเนี่ยก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้รอบๆนอกป่าแล้วทีนี้ก็จะเดิน เท้ากันส่องหาเห็ดไป ก็เลยความเมามันคือเห็ดมันก็เยอะก็ ต่างคนก็ต่างหากันไป แต่จะไม่ได้เดินร่วมกลุ่มกันนะฮะก็คือ จะแยกกายกันหาไปเรื่อยๆ ป้าผมก็ไปอีกทางนึงพวกเพื่อนๆแกก็ไปอีกทางนึง ป้าผมก็ด้วยความที่ อย่างที่เคยบอกครับ แกเป็นคนที่ ไม่ค่อยกลัวอะไรกับพวกนี้สักเท่าไหร่แล้วแกจะเป็นคนที่ชอบทัก ตาม อะไรหลายๆอย่างที่เราได้ยินมานะคือไม่ว่า คนแก่คนเฒ่าเขาจะพูดกันว่าไม่ว่าเราจะได้ยินอะไร กลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างนี้อย่าทัก อย่าท้วง เพราะถ้าเราทักเราท้วงเราจะเจอดี แต่ป้าผมเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกฮะแกไม่กลัว แกก็จะเก็บเห็ดไปเรื่อยๆส่องเห็ดไปเรื่อยๆก็จะมีเสียงเหมือนคนเหยียบกิ่งไม้ตามหลังมาเรื่อยๆแกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแกก็ไม่คิดอะไร เดินไปสักพักก็เหมือนมีเสียงเดินตามอีก ป้าผมก็เลยพูดออกไปว่าทางใครทางมันเด้ออย่ามาหากินด้วยอย่ามารบกวนกันฉันมาหากินฉันมาอยู่ของฉันไม่ได้มารบกวนใครทีนี้ป้าแกก็เดินหาไปเรื่อยๆของแกแล้วอยู่ๆก็จะมีเสียงเหมือนสิ่งของสิ่งหนึ่งมันเหมือนเหมือนลูกมะพร้าวตกลงจากต้นเสียงพลุบตุ๊บอย่างเงี้ยแล้วป้าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ปากไวก็จะทักว่าเป็นภาษาอีสานนะแต่เดี๋ยวผมแปลเป็นไทยนี่เจ็บไหมบอกแล้วให้จับต้นไม้ดีๆเห็นไหมตกเลยเจ็บไหมล่ะจุกไหมล่ะแล้วป้าก็จะหัวเราะแบบ <laughs> อืมแล้วก็เดินหาต่อไปพอแกเดินหาต่อไปปุ๊บทีนี้แกก็เริ่มส่องไฟไปช่วงนั้นก็จะได้เยอะอยู่แล้วได้ครึ่งตะกร้าแหละยิ่งหามันก็ยิ่งสนุกเนาะยิ่งเราหาได้เยอะมันก็ยิ่งสนุกยิ่งหาไปต่อเรื่อยๆแกก็ส่องไฟไปในระยะสักประมาณสิบเมตรแกไปเจอกลุ่มเห็ดโคลนกลุ่มหนึ่งเกิดเป็นกลุ่มเลยอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นนี้ก็ต้นนี้น่าจะสักประมาณห้าคนโอบเป็นต้นที่ใหญ่พอควรแต่ถ้าแกถ้าป้าป้าแกจะเข้าไปเอาป้าแกต้องมุดพงหนามพงอะไรเข้าไปทีนี้แกก็เริ่มมุดเข้าไปมุดเข้าไปแต่พอไปถึงโคนต้นกลับมองไม่เห็นเห็ดป้าแกก็เลยถอยออกมาใหม่แล้วก็ส่องเข้าไปใหม่ก็เห็นเห็ดทีนี้แกก็เลยมุดเข้าไปอีกเล็งไว้ดีๆแล้วก็มุดเข้าไปแต่ก็ไม่เห็นเห็ดอีกแกก็เลยถอยกลับมาปุ๊บแกก็เลยบ่นไปว่าโธ่จะบังตากันทำไมมาหาอยู่หากินทำแบบเนี้ยแมวก็ได้แกก็เลยบอกอย่างนี้แกก็เลยหันเบนหน้าหนีจากต้นไม้ต้นนั้นพอแกก้าวขาเดินหันหน้าหนีไปได้สักประมาณห้าก้าวอยู่ดีๆกิ่งไม้กิ่งไม้เป็นๆไม่มีลมไม่มีอะไรเลยกิ่งไม้เป็นๆมันหักร่วงลงมาจากต้นแกะโค้มลงมาเลยแกก็สะดุ้งสักหน่อยหนึ่งแต่ด้วยความที่แกเป็นคนใจแข็งแกก็เดินหาต่อไป แกก็เดินหาต่อไปกำลังส่องไปเห็นเห็ดกลุ่มนึงอีก แกก็เริ่มเดินเข้าไปปุ๊บก็มันเกิดเป็นฝูงเนาะแกก็เริ่มงัดดินงัดอะไรไปแล้วอยู่ดีๆแกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งผ่านหลังแก แกก็รีบหันไฟมาดูปุ๊บก็ไม่เห็นอะไร แกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็ยังเก็บเห็ดของแกต่อไป แล้วทีนี้แกก็เริ่มส่องไปส่องไปเรื่อยๆเก็บเห็ดไปเรื่อยๆในจังหวะที่เก็บเห็ดแกเงยหน้าขึ้นส่องไฟไปแกไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมันจะอยู่กลางป่าเลยซึ่งป่าตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมาเข้ามาหากันเพราะว่าเขาจะเชื่อกันว่าป่าตรงเนี้ยมันเฮี้ยนสิ่งที่แกเห็นก็คือมันเป็นกองฟอนเก่าเป็นที่เผาศพเก่าในสมัยสมัยโบราณเนาะแกเห็นแกก็สะดุ้งตกใจว่าเออแกเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงซึ่งตรงนี้มันเป็นเขตที่ชาวบ้านเขาจะไม่เข้ามาหากันมันพูดง่ายๆก็เหมือนป่าช้าอะไรประมาณนี้ครับแกก็เริ่มเดินถอยหลังเดินถอยหลังมาเรื่อยๆแล้วในจังหวะที่แกเดินถอยหลังแกเพ่งเล็งไปที่กองฟอนนั้นแล้วอยู่ดีๆแกก็เห็นเป็นคนตัวดำดำเมี่ยมเหมือนตอตะโกเหมือนคนถูกเผาเหมือนคนถูกเผาที่เผาลวกๆเผาแบบไม่ได้เมาไม่ได้ไหม้อะไรมากมายอยู่ดีๆเขาก็เหมือนคนนอนอยู่แล้วลุกขึ้นนั่งแค่ครึ่งตัวแล้วก็ยกมือขึ้นชี้หน้าแกแล้วก็บอกว่าออกไปจากที่ของกูแกก็รีบทิ้งตะกร้าเห็ดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรีบวิ่งออกไปเลยด้วยความวิ่งป้าผมแกก็จะใส่ผ้าถุงนะก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะฮะคือเห็ดคืออะไรก็ไม่เอาเลยแต่แกก็ได้ยินเสียงตะโกนตามหลังมาเรื่อยๆว่าออกไปออกไปออกไปจากที่กูออกไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้นะฮะแกก็ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งออกไป ในจังหวะที่แกวิ่งไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแกก็ก้มหน้าก้มตาวิ่งเนาะเพราะแกกลัวว่าถ้ายังส่องก็จะเห็นอีกทีนี้แกในจังหวะที่แกวิ่งแกเดินแกได้ยินเสียงคนเหมือนคนเสลดติดคอก็จะประมาณว่า แกก็เลยหยุดชะงักแล้วเงยหน้าขึ้น คุณพระ สิ่งที่ป้าผมเห็นก็คือแกยืนอยู่ตรงหน้ากองฟอนที่เดิม ซึ่งห่างคราวนี้เข้ามาใกล้กว่าเดิมที่แกเคยเห็นที่เห็นครั้งแรก ซึ่งครั้งนี้แกเห็นใกล้ในระยะประมาณห้าเมตร แกก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะนั่งอยู่บนกองฟอน ตัวนี้ดำมาเมี่ยม เหมือนเดิมก็ชี้หน้าแกอีกเหมือนเดิมว่าออกไป ป้าของผมก็เป็นลมล้มฟุบตรงนั้นไปเลย จอดับไปเลย ป้าผมมาตื่นอีกทีก็ตอนเช้าแล้วนะเพราะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไปด้วยกันเขาก็ออกตามหากันก็เจอ ก็ได้พาออกจากป่าแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล สรุปก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะแค่เป็นลมล้มฟุบลงเฉยๆทีนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับว่าทำไมในป่าถึงมีกองฟอน ในยุคสมัยผมยังไม่เกิดนะฮะป้าแกเล่าให้ฟังว่าในยุคสมัยนั้น ซึ่งเวลาถ้าหากมีคนใครเสียชีวิตหรือใครประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตายเนี่ย ในยุคสมัยนั้นเขาจะไม่เผาศพในวัดนะฮะ ซึ่งในวัดก็จะอยู่ในหมู่บ้านแต่เวลาเผาศพทีเขาก็จะย้ายที่ฝังเผาศพเนี่ยไปเผาในป่าหรือเผาออกออกไปให้ไกลจากหมู่บ้านนะเพราะว่าด้วยความเชื่อเขาคิดเขาเชื่อกันว่าถ้าหากเราเผาศพไว้ในบ้านหมู่บ้านเนี่ยอาจจะมีวิญญงวิญญาณโผล่ออกมาให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นอาจจะอยู่กันไม่ได้ซึ่งก็เลยย้ายไปเผาไว้ในอีกที่หนึ่งเพื่อให้วิญญงวิญญาณเนี่ยได้สิงสถิตอยู่ในหน้าป่าแถวนั้นซึ่งกองฟอนนี้ก็จะเป็นเปรียบเสมือนกันนะฮะเขาก็ไปทำไว้เผาในป่าที่แห่งนั้นในละแวกรอบๆข้างนั้นก็จะมีทั้งหลุมฝังศพเอ่ยมีกองฟอนเผาศพเอ่ยก็ต่างๆนานากันไปในยุคสมัยนั้นคือถ้าสมมติว่าเราจะเผาศพทีเราก็ต้องมาโยนไข่ไข่แตกตรงไหนก็จะเผาตรงนั้นนะซึ่งในยุคสมัยนี้ก็จะไม่มีแล้วถ้าเกิดว่า ทำงานศพไอทำงานศพหรือจะเผาศพก็จะเอาเข้าเมรุนะฮะแต่ยุคสมัยนั้นก็จะเป็นการ เสี่ยงดวงเสี่ยงทาย ว่าดวงวิญญาณในแต่ละดวงเนี่ย ที่เสียชีวิตลง เขาอยากให้เราเผาเขาตรงไหน เราก็ทำการเสี่ยงทายด้วยการโยนไข่แตกตรงไหนเราก็เผาตรงนั้น ซึ่งในหน้าป่าแห่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน ป่าแห่งนี้เขาก็จะเรียกว่า <coughs> ป่าโนนผีตานะฮะเพราะว่า ก็ เขาเล่าลือกันว่าป่าแห่งนี้จะเฮี้ยนมากซึ่งจะไม่มีใครค่อยเข้าไปในป่านี้เลย ก็เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ